สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอันธิกาศรีบัว ครูคศ1โรงเรียนวัดครุใน ปีตะนีลานนทศึกษา ขออนุญาตเป็นตัวแทนของโรงเรียนนำเสนอบริบทของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนวัดครุใน ปีตะนีลานนทศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 31/3 หมู่ 11 ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ก่อตั้งมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2476 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่เดิมใช้ศาลาการประเรียนของวัดครุในเป็นสถานที่เรียน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2489 พระครูสมุทรวราจารย์ หรือหลวงปู่พันปีตะนีลานนท์ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลัง 4 ห้องเรียน ในที่ดินของวัด มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา และทางราชการจึงขนานนามว่า โรงเรียนวัดครุใน ปีตะนีลานนทศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนวัดครุใน ปีตะนีลานนทศึกษา ได้ย้ายมาทำการฝั่งตรงข้ามวัด ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการก่อสร้างอาคารเรียน แบบสปช 2/28 จำนวน 3 ชั้น 18 ห้องเรียน และอาคารโสธร 1 แบบสปช 2/28 4 ชั้น ใต้ถุนโล่ง ต่อเติม 15 ห้องเรียน โดยได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจากเงินบริจาคของชุมชนและวัดครุใน อาคารอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งหลัง โดยย้ายมาเปิดเรียนในสถานที่ปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 โรงเรียนวัดครุใน ปีตะนีลานนทศึกษา ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น 260 คน ข้าราชการครู 14 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน บริหารงานโดยนายเทวันวงเวียน ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการ 4 ฝ่ายดังนี้ 1. นางสาวนันทิยาศรีหาขันธ์ หัวหน้างานด้านบริหารงานวิชาการ 2. นางสาวอตินาถ ผู้ทอง หัวหน้างานฝ่ายบริหารงบประมาณ 3. นางจุราภรณ์ ดวงกลางใต้ หัวหน้างานบุคลากร 4. นาย Krittayod. Wan ชนะ หัวหน้างานด้านบริหารทั่วไป
ด้านบริหารงานวิชาการ 1. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และระบบการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้จัดทำโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อดำเนินการจัดทำหลักสูตรการศึกษาประถมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากมติของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดคุใน ปีตะนีลานนทศึกษา และประกาศให้ใช้หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดคุใน ปีตะนีลานนทศึกษา พุทธศักราช 2566 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัด มาตรฐาน และนำผลสู่การออกแบบ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ปฐมวัยตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการประเมินและนิเทศการใช้หลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการประกันคุณภาพภายใน เพื่อขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคน มีการนิเทศ กำกับ ติดตามผลการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำรายงานโครงการ กิจกรรมผลการดำเนินงาน ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 ดำเนินการรายงานผลการสังเคราะห์ ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง SAR ประจำปีการศึกษา 2565 ได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ 3. การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการนิเทศการศึกษา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบ การนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำตารางการนิเทศ และนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู เดือนละ1ครั้ง โดยมีเครื่องมือนิเทศที่เหมาะสมพร้อมสำหรับการนิเทศ และมีการบันทึกที่เป็นปัจจุบัน 4. การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูทุกคนมีวิจัยในชั้นเรียน อย่างน้อยปีการศึกษาละ1เรื่อง ครูมีการวิเคราะห์ปัญหาวิจัย มีกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลการวิจัย โดยมีการจัดทำทะเบียนคุมงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อรวบรวมงานวิจัยของครูในโรงเรียน และรายงานให้ผู้อำนวยการทราบ ทั้งนี้ครูจะได้นำผลการวิจัยในชั้นเรียน ในปีการศึกษา 2565 มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2566 เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั้นสูงขึ้น 5. การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีการสร้างความเข้าใจและส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อนำความรู้ที่ได้มาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดการเรียนการสอนชุมนุม ให้นักเรียนได้เลือกตามความถนัดและความสนใจ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม และมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมประเมิน และร่วมขยายผล ครูใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ด้านความรู้ ด้านคุณลักษณะ และด้านทักษะการปฏิบัติได้เต็มตามศักยภาพ ตามความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน 6. การจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ โรงเรียนมีโครงสร้างหลักสูตรรายวิชาประวัติศาสตร์ ครูมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีเนื้อหาทันสมัย มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ควบคู่กับรายวิชาประวัติศาสตร์ ใช้วิธีการประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง เน้นการประเมินด้านการคิดมากกว่าการท่องจำ 7. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาพหุปัญญา 9 ด้าน โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม การศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ทั้งในและนอกโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมที่หน่วยงานภายนอกเข้ามาจัดให้ในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมการเรียนการสอนโครงการครูแด การเรียนธรรมศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีการคัดกรองพหุปัญญาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนมีการจัดห้องคอมพิวเตอร์ ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรี ห้องสมุด มีสื่ออุปกรณ์ที่สนับสนุน เสริมสร้างการพัฒนาผู้เรียนตามหลักพหุปัญญา เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 8. การพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ครูมีการสร้างพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ที่ส่งเสริมกระบวนการคิดของผู้เรียน เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหา สาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ แล้วนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผล นำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และมีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูในโรงเรียน 9. การวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้สนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนได้เข้าร่วมทดสอบ RT NT และ O-NET ครูมีการวิเคราะห์ผลการทดสอบ RT NT และ O-NET และนำผลมาใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษาต่อไป ด้านบริหารงานงบประมาณ 1. การบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน โรงเรียนมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และสอดคล้องกับนโยบาย มีการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการกำกับ เร่งรัด และติดตามการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแผน และสรุปผลการดำเนินงานเพื่อนำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารการเงินต่อไป 2. การบริหารการเงินและบัญชี โรงเรียนมีการจัดทำและดำเนินการตามแผนคุณภาพทางการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานการเงินและบัญชี เพื่อปฏิบัติหน้าที่โดยการจัดทำหลักฐานการรับการจ่ายเงิน ทะเบียนคุมต่างๆ ให้ถูกต้องครบถ้วน เป็นระบบ เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบ ติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ และมีการประเมินความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนางานในด้านของการเงินและบัญชีต่อไป 3. การบริหารงานพัสดุและทรัพย์สิน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการและโครงการต่างๆของโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานพัสดุเพื่อปฏิบัติหน้าที่ มีการจัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำบัญชีพัสดุ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีการตรวจสอบติดตามการใช้พัสดุ ครุภัณฑ์ และจำหน่ายครุภัณฑ์ที่ชำรุดและมิได้ใช้งานให้เป็นปัจจุบัน 4. การกำกับติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติการ และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ โดยมีการรายงานผลการดำเนินงาน แก่คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และรายงานการใช้งบประมาณเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ
ด้านบริหารงานบุคลากร 3.1 ด้านการวางแผนอัตรากำลัง มีข้อมูลสารสนเทศ การวางแผนอัตรากำลังที่ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน โรงเรียนวัดครุใน ปีตนีลานนทศึกษา มีอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 17 อัตรา ประกอบด้วย ท่านผู้อำนวยการ 1 อัตรา ครูประจำการ 14 อัตรา ครูธุรการ 1 อัตรา และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 อัตรา มีข้อมูล ภาระงานการสอน จำแนกเป็นรายวิชา ที่สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ที่ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ความต้องการอัตรากำลังเป็นรายปีการศึกษา มีการวางแผนความต้องการอัตรากำลังทดแทน บุคลากรเกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนวัดครุใน มีคุณครูเกษียณอายุราชการ1ท่าน คือ คุณครูบางออนวรรณอุบล โรงเรียนได้จัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถ เช่น ด้านการศึกษาปฐมวัย ดนตรีนาฏศิลป์ คอมพิวเตอร์ ภาษาไทย เป็นต้น 3.2 การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ตามประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ผู้บริหารได้รับเชิญเป็นวิทยากรในโครงการเสริมสร้างชุมชนทางวิชาชีพ PLC ในหัวข้อ บทบาทและหน้าที่ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ครบตามความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้เข้าร่วมศึกษาดูงาน โรงเรียนคุณธรรม3ดาว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดครุในได้จัดอบรมการป้องกันโรคลมแดด เพื่อให้ครูได้รับความรู้ในการปฏิบัติตน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการเข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาบุคลากร มีการนิเทศการเรียนการสอน และคณะครูได้รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ต่อท่านผู้อำนวยการ มีการส่งเสริม สนับสนุน เครื่องมือ แบบฟอร์มในการประเมินเพื่อขอมี และเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ใหม่ โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามปีงบประมาณ มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร และเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติงาน
4. ด้านบริหารงานทั่วไป 1. การกำหนดนโยบายและการบริหารการศึกษาในการพัฒนาสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์การจัดและพัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายและแผนพัฒนาสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับทิศทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ทิศทางของเขตพื้นที่การศึกษา มีการเสนอแผนพัฒนาการศึกษาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำผลการดำเนินงานของปีการศึกษาที่ผ่านมา ปรับปรุง เพื่อพัฒนานโยบายและแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของแผนพัฒนาสถานศึกษาโดยผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน และสคูลไลน์ 2. การจัดระบบบริหาร การพัฒนาองค์กร และการพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน มีการจัดระบบบริหารและวางแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้เป็นองค์กรที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ มีการนำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการบริหารและการพัฒนาองค์กร มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลการปฏิบัติงานและการพัฒนาการศึกษา ตามมาตรฐานตัวบ่งชี้ มีการประชุมเพื่อปรับปรุงมาตรฐานตัวบ่งชี้และพัฒนาระบบการติดตามตรวจสอบ มีการประเมินผลงานและรายงานการพัฒนาองค์กร 3. การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา กำหนดแนวทางและระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาของสถานศึกษาในทุกด้าน มีการแสวงหาความร่วมมือเพื่อส่งเสริมสนับสนุนงานการศึกษา เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และเทศบาลเมืองลัดหลวง มีการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ โดยผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนและสคูลไลน์ มีการกำหนดแผนโครงการหรือกิจกรรมเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างเครือข่ายการศึกษา ให้ความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการแก่เครือข่ายการศึกษา สถาบันและองค์กรอื่นๆอย่างต่อเนื่อง 4. การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และงานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา จัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับฐานระบบข้อมูลของต้นสังกัด มีการประชุมวางแผนดำเนินการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหารและพัฒนาการศึกษา ระดมจัดหาเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการศึกษาในงานด้านต่างๆของสถานศึกษา เช่น กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสมุทรปราการ 3 สนับสนุนและพัฒนาให้บุคลากรสามารถวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 5. การจัดทำสำมะโนผู้เรียน และการรับนักเรียน มีการประสานงานกับชุมชนและท้องถิ่นในการสำรวจและจัดทำสำมะโนผู้เรียน มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศจากการทำสำมะโนผู้เรียน เสนอข้อมูลสารสนเทศการทำสำมะโนผู้เรียนในเขตพื้นที่การศึกษา มีการกำหนดแผนการรับนักเรียนของสถานศึกษาอย่างอิสระ ตามความสนใจและศักยภาพของผู้เรียน ดำเนินการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียนที่กำหนด 6. การจัดระบบการควบคุมภายในหน่วยงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการควบคุมภายใน วิเคราะห์กำหนดมาตรการในการป้องกันความเสี่ยงในการดำเนินงานของสถานศึกษา วางแผนการจัดระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา มีการดำเนินการควบคุมตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกำหนด มีการติดตามและประเมินผลการควบคุมภายใน และรายงานให้เขตพื้นที่การศึกษาทราบ 7. การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการวางแผนการบริหารจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีแผนผังอาคารสถานที่ต่างๆ ภายในสถานศึกษา มีการบำรุงดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ มั่นคง น่าอยู่ อุ่นใจ ปลอดภัย และสวยงาม มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการใช้อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา มีการให้บริการอาคารสถานที่แก่หน่วยงานทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ ในปีนี้มีการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 8. การดำเนินงานธุรการ มีการจัดทำคู่มือและระบบงานธุรการ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดขั้นตอนและรับรองการปฏิบัติงานของธุรการ มีการจัดบุคลากรรับผิดชอบงานธุรการโดยเฉพาะ และพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานธุรการ มีการดำเนินงานธุรการตามระบบที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักความถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัดและคุ้มค่า มีการติดตามประเมินผลและปรับปรุงระบบงานธุรการให้มีประสิทธิภาพ